เพิ่งได้น้องไม่เอานะโนโนขึ้นแล้วลูกเก่งขึ้นไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปในไร่อ้อยอีก ขึ้นไปแล้วลูกไป ในไร่ออกมาได้ กว่าเขาจะมาเรียงเขาต้องเอาปูน นี่ค่ะปูนยานะแต่ละชั้นนะ ให้เกาะนะให้เกาะแน่นการศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยความรู้ก็น้อยเต็มไปด้วย เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่เลยทางฝั่งนี้เป็นนานะคะเป็นนาข้าวเขาก็ตีเทือกแล้วนะ ตีเทือกแล้ว พี่นุ้ยก็เลยเนี่ยสองคนเนี่ยดูก่อนนะอย่าร้องดูนี่ ดูดิบัดดีบัดดีพี่เขาก่อน เขากระเดกกระเดกไปรถพุ่งลงไปข้างล่างนี่พี่นุ้ยจับทันนะเสียงดังไปนิดหนึ่งย่าพาไปข้างหน้านั่งดีๆลูก
ไม่ค่ะได้ไหม
นั่งดีๆเนาะทางด้านนั้นเป็นร้านค้าหน้าบ้านพี่นุ้ยเอง น้องเต่าทองราศีทองเงียบกันลูกแป๊บหนึ่ง พี่นุ้ยขอบคุณมากๆนะคะพี่นุ้ยจะดูก่อนนะน้องเสียงดังแล้วเนี่ย เขาเล่นกันนะคะ มีนกหนึ่งตัวนะเป็นนกเอี้ยงหรือไงเนี่ยเขาบินเล่นกับน้องหมานะน้องฉุยฉายไปเล่นตรงนู้นนะคะเขาก็เล่นกันสนุกเลย เธอไปเล่นฉุยฉายมาสวัสดีนะขอบคุณมากๆขอบคุณน้องฮ่องเต้มากๆนะที่เข้ามาชมพี่นุ้ยขอบคุณน้องเอมมี่ขอบคุณ น้องเนตรนภาเบียร์และขอบคุณ เพราะว่ากลางวันไม่แน่ใจนะว่าจะว่างหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้น้องว่าจะมา ถ้าน้องสาวพี่นุ้ยมาก็แบบอาจจะแบบ รถวิ่งผ่านนะรถวิ่งผ่าน นี่เลยนะ แต่ประตูบ้านดึงไม่ออกแล้วนะคะเพราะว่า ย่าพาไปข้างหน้านั่งดีๆลูก
ไม่ค่ะได้ไหม
นั่งดีๆเนาะทางด้านนั้นเป็นร้านค้าหน้าบ้านพี่นุ้ยเองชายหนุ่มที่อายยอดรัก ขอบใจนัก ที่พี่เข้ามา ประมาณนี้น้องตะคุณเขาก็เด็กเขาก็เลย ไม่ได้ตอบนะแต่ว่าให้ย่า เอาขนมมา <laughs> ของฝากมาประมาณนั้น เปิดไว้นานๆนะเปิดไว้นานๆ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงประมาณนั้น ดูดิไม่เอาไม่เอาโน ก็ทักทายกันนะคะยามเช้าเนาะพี่นุ้ยก็จะเปิดบ้านจะคุยแค่30 นาทีแค่นั้นนะคะเพื่อนๆประมาณนี้น้องตะคุณเขาก็เด็กเขาก็เลย ไม่ได้ตอบนะแต่ว่าให้ย่า เอาขนมมา <laughs> ของฝากมาประมาณนั้น ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องเอมมี่นะขอบคุณน้องเนตรนภาเบียร์ด้วยนะ ขอบคุณน้องเอมมี่จุฑารัตน์ด้วยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะมา ชมพี่นุ้ยเปิดอากาศนะที่บ้านเมื่อวานนี้ฝนตกแบบได้น้ำเลยนะตกเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ฝนตกเยอะมากๆเลยธุระติดอะไรตรงไหนพี่นุ้ยไม่ได้เปิดบ้านนะก็เลยเปิดก่อนเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้แจ้งใครด้วย แว่นนะบิน บรรยากาศที่บ้านพี่นุ้ยก็ค่อนข้างจะแบบดีเหมือนกันนะอยู่กับธรรมชาติ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องเอมมี่นะขอบคุณน้องเนตรนภาเบียร์ด้วยนะ ขอบคุณน้องเอมมี่จุฑารัตน์ด้วยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะมา ชมพี่นุ้ยเปิดบินควบนกไปนู่นแล้วดูสิ สีชายบินควบนกไปแล้วนั่น อันนั้นก็บินมาแล้วนะนกก็บินกลับมาแล้วนะ กระถินยอดอวบๆนะคะ
หน่อย เอาไปดูกันคอกหน่อย
เดี๋ยวคกมันดูไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปดูข้างหน้าเดี๋ยวไปดูข้างหน้า นี่บรรยากาศน่าจะครบ30 นาทีแล้วเนาะ โอเคเนาะพี่นุ้ยขอปิดบ้านก่อนนะคะขอบคุณน้องห้องเต้ด้วยนะคะห้องแน่ใจ เดี๋ยวขึ้นไปหน้าบ้านดีกว่านะ เอ้ยในนานะน้ำขังในนาเมื่อวานนี้เสียงขึ้นมาลูกมาแล้วขึ้นมาหมามาเปื้อนแล้วไหมเนี่ย สวัสดีค่ะน้องเนตรนภาเบียร์เนาะ ติดต้นไม้นะติดต้นไม้อันนั้นบ้านน้องชายบ้านน้องสาวนะ ปลูกไว้นะแต่บางบ้านก็ไม่มีใครอยู่นะ ปิดบ้านไว้เฉยๆ เธอไปแลกช่วยชายมาสวัสดีนะขอบคุณมากๆขอบคุณน้องฮ่องเต้มากๆนะที่เข้ามาชมพี่นุ้ยขอบคุณน้องเอมมี่ขอบคุณ น้องเนตรนภาเบียร์และขอบคุณ6 นาที5 นาทีย่าไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะอย่าร้องเสียงดังนะลูกนะ ปิดไมค์นิดนึงนะคะเนาะ แน่ใจว่าเราจะต้อง เผื่อน้องชวนไป พาน้องเจ้าคุณไปเที่ยวไปดูสวนสัตว์หรือเอาพาไปนะเนี่ยแต่ละชั้นก็ต้องเอาปูนยา โอ้พ่อทำกำแพงหินหมดไปหลายตังค์นะคะ เพราะว่าแล้วก็มีบ้าน <laughs> มีรถแมคโครตรงฝั่งนั้นก็เป็นถนนใหญ่นะบ้านพี่นุ้ยนี่จะเป็นถนนตัดออกไปเจอถนนใหญ่ด้านหน้าเนาะ ฝนตกนะน้องเข็นจะขึ้นเปล่าไม่รู้เพราะว่า ฝนเพิ่งตกไปนะแล้วก็หญ้าขึ้นมาด้วยนะ ตอนลงมาพอลงได้นะแต่ตอนขึ้นไม่นะฝนตกเมื่อวานตกเยอะมากๆตกประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะได้น้ำเลยแล้วก็ไม่มีลมด้วยนะแบบตกแบบ สุดๆเลยนะเมื่อวาน <laughs> ติดถนนนะบ้านพี่นุ้ยติดถนนน้องนั่งก่อน เอมมี่ <coughs> คันคอกันคอ น้องเอมมี่น่าจะเปิดบ้านอยู่อะเพราะว่าน้องเอมมี่ว่าจะขึ้นเช้าเนาะเพราะว่าการศึกษาน้องนี้ก็ตั้งต้อยความรู้ก็น้อยเต็มไปด้วยหนี้สิน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็เปิดบ้านตอนเช้านะคะ พี่นุ้ยไม่แน่ใจ เอาไม่ทันหัวเข่าไม่ดีเนาะ พี่นุ้ยต้องให้เขานั่งรถนะ ถ้าเขาไม่นั่งแล้วพี่นุ้ยเขาเดินนะรับรองพี่นุ้ยเคยขายอาหาร ให้น้องขายอาหารตามสั่งเนาะน้องสะใภ้เนาะแล้วพี่นุ้ยเองก็ขายของชำตอนนี้แล้วก็บ้านพี่นุ้ยอยู่ด้านหลังร้านค้าเนาะ คุยกับพี่นุ้ยได้มาเที่ยวหาพี่นุ้ยได้นะพี่นุ้ยยินดีต้อนรับหมดเลยนะเพื่อนๆก็แวะเข้ามาเที่ยวได้เดี๋ยวนะมีโปรไฟล์เข้ามาอีกเนอะพี่ กันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันที่มาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาเด็ก ตรงอากาศใจเหลือเกินมาเกินบังเอิญในกาชี โอ้พี่ บรรยากาศนี่ข้าวไก่พี่นุ้ยนะแต่พี่นุ้ยไม่ได้เลี้ยงแล้ว ไม่ได้ลายพี่นุ้ยบ้านน้องสาว แล้วก็ของพี่นุ้ยเองอยู่ตรงโน้นแอนสีเขียวมิ้นของพี่นุ้ยเองนะติดกับร้านค้านะ การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยความรู้ก็น้อยเต็มไปด้วย แต่ตอนนี้พี่นุ้ยไม่ได้ขายของแล้วตั้งแต่เอาเลี้ยงน้องเจ้าคุณก็หยุดขายเลยนะเพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปซื้อของที่เราจะไปหน้า เห็นไหมนกก็บินนะคะนี่นกอะไรไม่รู้ <laughs> ย่าพาไปข้างหน้านั่งดีๆลูก
ไม่ค่ะแบบนี้
นั่งดีๆเนาะทางด้านนั้นเป็นร้านค้าหน้าบ้านพี่นุ้ยเองโอเคไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ไม่ได้ล็อกไว้นะกระดึบลงไปข้างล่างกลัวรถจะพุ่งนะเพราะว่าถ้าพุ่งลงไปเดี๋ยวน้องเขาขมำปลูกอ้อยเพราะเนี่ยเขาไถร่องอ้อย เขาไถเป็นร่องแบบนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะปลูกอ้อยก็ได้นะคะเพื่อนๆ พี่นุ้ยให้ดู ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้เลยนะนี่เป็น เขาถ่ายอย่างนี้น่าจะปลูกอ้อยนะคะเพื่อนๆมะละกอนี่ไม่ได้ปลูกนะคะเพื่อนๆขึ้นเองนะ เนี่ยต้นที่เห็นเนี่ย นี่ต้นนี้นะพี่นุ้ยจะให้ดู ประมาณนี้น้องตะคุณเขาก็เด็กเขาก็เลย ไม่ได้ตอบนะแต่ว่าให้ย่าเอาขนมมา <laughs> ของฝากมาประมาณนั้น โอ้พี่นะ <laughs> นกหนึ่งนะคะนกเอี้ยงเนาะ เดี๋ยวย่าพาไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวย่า พี่น้องนี้ก็อยู่กันพี่ๆน้องๆนะตอนนี้อยู่ตรงนี้ก็ ไปอยู่มีอยู่ระยองสองครอบครัวนะคะ นั่งดีๆนั่ง พี่นุ้ยก็ประมาณนี้ น้องเจ้าคุณเริ่มแล้วงอแงแล้วพี่นุ้ยจะดูการศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยความรู้ก็น้อยเต็มไปด้วย นิ่มนมเลย อันนี้บรรยากาศที่บ้านพี่นุ้ยหน้าบ้านนะคะหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ เสียงดังโนโนย่าไลฟ์ หวัดดีก่อนนะหวัดดีหวัดดีพี่ฮ่องเต้หวัดดี ต้องเรียกพี่นะ พี่เอมมี่การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยความรู้ก็น้อยเต็มไปด้วย ขึ้นเองนะไม่ได้ปลูกนะอร่อยด้วยทำส้มตำแบบเนื้อเขากรอบนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยพี่นุ้ยก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณนั้นนะ อะไรลูก ที่เห็นนะบ้านน้องสาวพี่นุ้ยนะคะบ้านน้องสาวบ้านน้องชาย นะคะบ้านน้อง ให้ดูบรรยากาศเนาะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆไม่เอา